No.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดฉลองนะครับ นี่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มา เที่ยววัดฉลอง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นไปไหว้พระ ข้างบนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอ พาเดินชมรอบๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็แขกจะน้อยๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แขกน้อยเมื่อสมัยก่อนรถทัวร์จอดกันเต็มเลยนะครับ วันนี้ ไม่มีเลยนะครับ นี่ก็เป็น กรุณาถอดรองเท้าโปรดแต่งกายสุภาพ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆนะครับ แต่ผมยังไม่ขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวเดินชมรอบๆก่อน พอดีมีคนมาจุดประทัดนะครับ นี่เป็นภายในพระสถูปนะครับ เดี๋ยวผม จะพาเดิน ขึ้นไปข้างบนนะครับ เงียบๆนิดนึง นี่เป็นด้านล่าง มีบันไดขึ้นทางนี้นะครับ นี่เป็นชั้นสอง ชั้นสองของพระสถูปนะครับ แต่ผมพาขึ้นไปเที่ยวชั้นบนของพระสถูป นี่เป็นชั้นบนสุดนะครับ จะมีพระธาตุอยู่นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ วิวจากด้านบนมองไปเห็นถึง พระใหญ่บนเขาเลยนะครับ มองไป ทางด้านซ้ายฝั่งนู้นนะครับ มองไปไกล เห็นไหมครับ ช่วงนี้มันก็จะเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่มีแขกเลย ดีอย่างหนึ่งที่ที่จอดรถมีเยอะ โล่งเลยครับ สมัยที่การท่องเที่ยวดีๆนะ รถไม่มีที่จอดเลยครับ วันนี้มาทำคลิปข้างบ้านเลยจริงๆมันเป็นแค่ จริงๆอยู่ใกล้บ้านผมมากเลยนะ ขับรถมาไม่ถึง 5 นาที 4 นาที เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปบน เขาพระใหญ่เดี๋ยววันนี้มาวัดฉลองก่อนนะครับคลิปหน้าไปเขาพระใหญ่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ